สมายโปรวิดีโอสวัสดีครับ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม ในเดือนสิงหาคมเดือนหน้านี้ จะมีวันสำคัญอยู่วันหนึ่งนะครับ ก็คือวันแม่ของพวกเราทุกคนนะครับผม เพราะฉะนั้นในบทนี้ ผมก็เลยอยากจะสอนวิธีการทำวิดีโอคาราโอเกะ แบบมีการปาดเนื้อร้องอยู่ด้านล่าง ให้เพื่อนๆได้ฝึกลองทำดูนะครับผม เผื่อว่าเพื่อนๆจะนำความรู้ที่ได้เนี่ยนำไปใช้ทำวิดีโอคาราโอเกะสำหรับเพลงในวันแม่ โดยที่เอารูปภาพหรือวิดีโอของเราประกอบคาราโอเกะเข้าไปนะครับผม เพื่อเป็นของขวัญในวันแม่ที่จะถึงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างกันก่อนนะครับผมว่าวิดีโอคาราโอเกะแบบที่ว่ามันเป็นยังไงนะครับ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน
เพื่อนๆได้เห็นตัวอย่างนะครับผมว่าวิดีโอคาราโอเกะเป็นอย่างไรนะครับผมก็คือเราสามารถนำรูปภาพหรือวิดีโอมาใช้นะครับผม โดยที่จะมีคาราโอเกะเป็นตัวหนังสืออยู่ด้านล่างนะครับ ให้เราอ่านตามนะครับผม ขั้นตอนในการทำนะครับ มีทั้งหมด หก ขั้นตอนนะครับผม เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายวิธีการทำไปทีละขั้นตอนนะครับผม ขั้นตอนแรกก็คือเราจะต้องหาเพลงที่สามารถตัดเสียงคนร้องออกไปได้นะครับผม ซึ่งผมขอแนะนำว่าให้เราไปหาใน YouTube นะครับผม ไปที่เว็บไซต์ YouTube เลยนะครับผม ให้เราพิมพ์ชื่อเพลงที่ต้องการนะครับผม อย่างเช่น ผมต้องการ ผมชื่นชอบเพลงอิ่มอุ่นครับผม ผมก็พิมพ์คำว่าอิ่มอุ่นลงไป เสร็จแล้วต่อมาเนี่ยให้เพื่อนๆต่อท้ายด้วยคำว่าคาราโอเกะนะครับผม อิ่มอุ่นคาราโอเกะ นี่นะครับผมอันแรกคือชื่อเพลง อันต่อมาให้ต่อด้วยคำว่าคาราโอเกะนะครับผม ที่ผมให้ต่อด้วยคำว่าคาราโอเกะเนี่ยก็เพราะว่า วิดีโอที่เป็นคาราโอเกะนะครับผม ที่ผมให้พิมพ์คำว่าคาราโอเกะต่อไปเนี่ย ก็เพราะว่าวิดีโอที่เป็นคาราโอเกะนะครับผม เราสามารถตัดเสียงร้องออกจากเสียงเพลงได้นะครับผม เสร็จแล้วลอง search ดูนะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วให้เราเลือกลองฟังดูนะครับเพลงที่เราต้องการนะครับผมสมมติผมลองเลือก อันที่สองดูนะครับของพี่จุ้ยสุบุญเลี้ยง ให้เราลองฟังดูนะครับผมว่า เพลงนี้เนี่ยมันสามารถ ตัดเสียงร้องออกได้หรือเปล่าครับ โดยสังเกตไปที่ลำโพงนะครับผมเสียงของลำโพง ถ้าสมมุติว่า เสียงร้องเนี่ยหนักไปที่ลำโพงไหนนะครับผมก็คือออกที่ลำโพงไหนมาก ส่วนอีกลำโพงเนี่ยแทบไม่ออกเสียงร้องเลย ก็แสดงว่าเนี่ย เราสามารถนำ วิดีโอนี้เนี่ยไปใช้งานได้นะครับผม ลองฟังดูนะครับ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง
เพื่อนๆลองฟังดูนะครับผม ก็จะสังเกต ได้ว่า เสียงของพี่จุ้ยเนี่ยจะออกทางลำโพงขวาค่อนข้างมากนะครับผม ซึ่งลำโพงซ้ายเนี่ยเสียงจะไม่ค่อยออกเลยครับผม ก็แสดงว่าเนี่ยเราสามารถเอา วิดีโอเนี่ยไปใช้งานได้นะครับผม ให้เราโหลดวิดีโอนี้ลงไปเลยนะครับผม พอโหลดลงมาเสร็จแล้วปุ๊บอ่าเนี่ยครับผมโหลดลงมาเสร็จแล้ว ให้เรามาทำขั้นตอน พอโหลดลงมาเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราไปทำขั้นตอนต่อไปเลยนะครับผม เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับแล้วก็เอาวิดีโอของเราที่ได้เนี่ย ลากออกไปเลย อ่าผมมีข้อแนะนำนิดนึงนะครับผม คือว่าถ้าสมมติว่า วิดีโอของเราเนี่ย ที่โหลดจาก YouTube นะครับเป็นนามสกุล เอฟ แอล วี นะครับผมอย่างเช่นวิดีโอตัวนี้นะครับ เราจะไม่สามารถ ลากเข้าไปใช้ในโปรแกรม Sony Vegas ได้นะครับผม เพราะว่าโปรแกรม Sony Vegas เนี่ย ไม่สามารถอ่าน ไฟล์นามสกุล เอฟ แอล วี ได้นะครับผมนี่เห็นปะครับ เพราะว่าวิดีโอเมื่อกี้นี้เป็น เอฟ แอล วี นะครับผมก็ไม่สามารถนำใช้ใน Sony Vegas ได้ ผมขอแนะนำว่าถ้าใครโหลดมาเป็น เอฟ แอล วี นะครับผม ให้เราแปลงวิดีโอ เอฟ แอล วี ของเราเนี่ย ให้เป็น เอ็ม พี สาม ก่อนนะครับผม ซึ่งขั้นตอนนี้เนี่ยก็แล้วแต่นะครับว่า โปรแกรมของใครมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับผม ให้แปลงเป็น เอ็ม พี สาม ออกมานะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอา เอ็ม พี สาม ของเราที่ได้เนี่ย ใส่เข้าไปในโปรแกรม Sony Vegas เหมือนเดิมนะครับผมเพื่อทำการแยกออกเป็นสอง track นะครับขั้นตอนต่อมาเราจะทำการแยกเพลงเนี่ยออกเป็นสอง track นะครับผม track หนึ่งก็จะมีเฉพาะเสียงคนร้อง อีก track หนึ่งก็จะเป็นเฉพาะเสียงดนตรีนะครับผม ให้เราทำการ คลิกขวานะครับ Insert Audio Track เพิ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับผม นี่ครับ Insert Audio Track ขึ้นมา ปึ๊บมี Audio Track ขึ้นมาแล้ว แล้วก็ให้เราทำการคลิกขวานะครับ Copy นี่ครับคลิกขวา Copy Audio Track นี้มานะครับ เพื่อที่จะ ไปวางใน อีก Audio Track อีกอันหนึ่งนะครับ คลิกขวา Copy คลิกขวาวาง Paste ขั้นตอนต่อมานะครับผม ผมจะเริ่มทำที่วิดีโอด้านบนก่อนนะครับผม โดยการคลิกขวา แล้วเลือก Channel แล้วก็เลือก Left Only นะครับ คลิกขวา Channels Left Only ปึ๊บ อ่านี่ครับ เสร็จแล้วของ Audio Track อันล่างนะครับผม ก็คลิกขวา Channels แล้วก็ Right Only ครับ อ่าเสร็จแล้วลองฟังเสียงดูนะครับว่า track ไหนเป็นเฉพาะเสียงร้อง track ไหนเป็นเฉพาะเสียงดนตรีนะครับผม ผมขอปิด mute track นี้ไปก่อนนะครับผม เพื่อที่จะฟัง track บนก่อน อ่าเห็นไหมครับก็คือ จากที่เราฟังเมื่อกี้นี้นะครับผม Audio Track ข้างบนเนี่ยก็จะมีแต่เสียงดนตรีอย่างเดียว ผมขอตั้งชื่อเป็น Music Only นะครับผมจะได้ไม่งง เดี๋ยวมาลองฟัง track ข้างล่างดูบ้างนะครับผม
อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตะกอง
อ่าเห็นไหมครับว่าข้างล่างเนี่ย ก็จะมีเสียงคนร้องด้วยนะครับผมขั้นตอนต่อมานะครับผม ให้เราทำการปรับแพนนะครับ นี่ครับ ปรับแพนตรงนี้นะครับผม โดยที่ Audio Track ด้านบน ผมจะให้อยู่แพน ไปทางด้านนี้นะครับผมส่วนด้านล่างนี่ ผมก็จะปรับให้ทางด้านนี้นะครับผม นี่ครับ ด้านบนนะครับ Music Only ผมก็จะให้ ออกลำโพงขวา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็ให้ออกลำโพงซ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นี่ครับผม ด้านบนก็จะเป็นลำโพงขวา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านล่างก็จะเป็นลำโพงซ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมทำอย่างนี้นะครับก็เพราะว่า เมื่อเราเอาวิดีโอของเราเนี่ยไปเปิดใน เครื่องเล่น ดี วี ดี หรืออาจจะเปิดในคอมพิวเตอร์นะครับผม ถ้าสมมุติว่าเราต้องการ เฉพาะเสียงดนตรีอย่างเดียวเนี่ย เราก็ ให้เลือก เล่นเฉพาะลำโพงขวาอย่างเดียว เราก็จะได้เสียงดนตรีอย่างเดียว ทำให้เราสามารถร้องเป็นคาราโอเกะได้ ส่วนถ้าสมมติว่า เราต้องการทั้งเสียง ร้องและก็เสียงดนตรี เราก็ไม่ต้องปรับ ค่าลำโพงอะไรนะครับผมคือให้ลำโพงดังทั้งสองข้างเลย ขั้นตอนถัดมานะครับผม ผมจะขอแนะนำให้เพื่อนๆทำการ มาร์กตำแหน่งเพลง ให้เป็นท่อนๆนะครับผม เพื่อความสะดวกในการ พิมพ์ข้อความพิมพ์เนื้อเพลงลงไปนะครับผมฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับผม ถ้าอยู่ตรงช่วงไหนเนี่ยให้เรากดปุ่ม M เพื่อมาร์กนะครับผม
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม
อ่าครับผมทำการมาร์กตำแหน่งนะครับโดยกดปุ่ม M นะครับผม กดปุ่ม M เพื่อมาร์กตำแหน่งลงไป นี่ครับ M นี่ครับตำแหน่งที่ท่อนที่เริ่มร้อง
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม
จบว่าเทียมก็มากเลย ฟังต่อครับ
อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตะกอง
อาตะกรองครับก็มาร์กไปทีละท่อน
รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ย่อมห่วงใย
ใยจบครับก็มาร์กไป เพื่อนๆทำอย่างนี้นะครับผมไปจนกระทั่งจบเพลงนะครับผม มาไปทีละท่อนนะครับผมเพื่อว่า เวลาเราพิมพ์ในเพลงมันจะได้สะดวกนะครับผมขั้นตอนถัดมานะครับผมก็ จะเป็นการนำรูปภาพหรือวิดีโอของเพื่อนๆเนี่ย ลากลงมาประกอบเพลงนะครับผม ก็คือคลิกขวา insert video track นี่ครับคลิกขวา insert video track ขึ้นมา เสร็จแล้วปุ๊บก็เอารูปภาพหรือวิดีโอของเรานะครับ ลากออกมาเลยครับผม ลากออกมา นี่ครับผม ตรงนี้คือเพื่อนๆจะปรับแต่งยังไงก็ได้นะครับผม แล้วแต่ความชอบใจเลยครับผม พื้นฐาน การใช้โปรแกรมทั่วไปนี่ สามารถติดตามได้จากวิดีโอบทเก่าๆนะครับผมจะสอนถึง การนำภาพหรือวิดีโอลงมาใช้ในโปรแกรมนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆ ทำการมาร์ก ตำแหน่งของเนื้อร้องทุกตำแหน่งในเพลงแล้ว แล้วก็เพื่อนๆนำเอารูปภาพ ต่างๆหรือวิดีโอ นำมาประกอบเพลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อมาก็จะถึง ขั้นตอนที่ห้านะครับผมคือการพิมพ์เนื้อร้องลงไปนะครับผม วิธีการพิมพ์เนื้อร้องก็คือเป็นการใส่เทคลงไปธรรมดาเลยนะครับผมก็คือ คลิกขวาครับ insert word track เข้าไปปุ๊บ แล้วก็ พิมพ์ข้อความลงไปเลยนะครับโดยให้เลือกไปที่ Media Generator นะครับแล้วก็คลิกไปที่ Text นะครับ แล้วก็ลาก text ลงไปครับ ลาก text ลงมาเสร็จแล้วปุ๊บก็ทำการ เลือกฟอนต์ปรับขนาด ให้เป็นไปตามที่ต้องการนะครับผม พิมพ์ ตัวหนังสือลงไปครับ พิมพ์เนื้อเพลงลงไป ปรับฟอนต์ให้มันเข้าที่นะครับ แล้วก็ปรับตำแหน่งนะครับ ให้มันลงมาวาง ประมาณ ให้ลงมาให้มันลงมาวางอยู่ด้านล่างนะครับผม ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ให้กับฟอนต์ลงไปนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือ การพิมพ์เนื้อเพลงลงไปนะครับโดย เพื่อนๆก็จะต้องเลือกหนึ่งฟอนต์นะครับสองปรับขนาด นะครับต่อมาก็คือเพื่อนเพื่อนจะต้องไปที่ เลื่อนตำแหน่งนะครับ พยายามตำแหน่งที่ ต้องการนะครับผมซึ่งปกติแล้วก็จะอยู่ด้านล่างนะครับผมเนี่ยครับ ต่อมาก็คือไปใส่เอฟเฟกต์ให้มันนะครับ ไปที่เอฟเฟกต์แล้วก็ ไปเลือกเอฟเฟกต์ Draw Outline นะครับ แล้วก็เลือก Width ให้มันมากนิดนึงเนี่ยครับประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็ต้องพิมพ์เนื้อเพลงลงไปให้ครบทุกท่อนนะครับผม โดยวิธีการพิมพ์ท่อนถัดไปก็คือให้เราทำการ Copy เนี่ยครับ Copy ท่อนเก่ามาก่อนแล้วก็มาวางนะครับผม เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องมานั่งปรับฟอนต์ปรับขนาดปรับเอฟเฟกต์อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเราก็แก้เฉพาะตัวหนังสืออย่างเดียวเลย เพื่อนๆก็ทำอย่างนี้ไปนะครับผม จนกระทั่ง เสร็จหมดทั้งเพลงนะครับผมพิมพ์ข้อความให้เสร็จหมดทั้งเพลงไปเลย อ้าวครับผม หลังจากที่เพื่อนๆ พิมพ์ข้อความแบบปกติจนครบทั้งเพลงตามรูปแล้วนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าตอนนี้คือจะเป็นตัวหนังสือแบบธรรมดา ไม่มีการปรับเนื้อร้องแบบคาราโอเกะนะครับผม นี่ครับผมเป็นตัวหนังสือแบบธรรมดา
นี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง
ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็คือการปาดเนื้อร้องให้กับคาราโอเกะของเรานะครับผมซึ่งขั้นตอนนี้ค่อนข้างจะยุ่งยากพอสมควรนะครับผม ให้เพื่อนๆก็ค่อยลองศึกษาตามผมไปเลยนะครับผมเอาละครับลุยเลยก็คือคลิกขวา Duplicate Track ครับ เพื่อที่จะ Copy ตัวหนังสือนี้ทั้งหมดนะครับไปอีก layer หนึ่งนะครับ ปึ๊บเห็นไหมครับว่า Duplicate เสร็จแล้ว อันนี้ครับมันก็จะมีตัวหนังสือสอง track นะครับผมผมขอเลื่อน normal ลงมาข้างล่างนะครับผม อันด้านบนนี่ผมจะตั้งชื่อว่าเป็นคาราโอเกะนะครับผมตัวนี้เพราะว่าจะปาดเนื้อร้องที่ track นี้ครับ คาราโอเกะ หลังจากที่เราทำการ duplicate track เรียบร้อยเลยนะครับผม ขั้นตอนต่อมาก็คือให้เราทำการใส่เอฟเฟกต์ให้กับวิดีโอ track ของเราที่ชื่อว่าคาราโอเกะนะครับผม โดยเราคลิกที่ตรงนี้ครับผม Video เอฟ เอ็กซ์ ตรงนี้คลิกลงไปครับผม แล้วก็เลือกไปที่ Sony Invert แล้วก็ Sony Color Corrector ครับ นี่ครับ เลือกไปที่ สอง ตัวนี้ครับ จากนั้นกด Add ก่อนนะครับ แล้วไปกดโอเคครับ นี่ครับ กด Add เสร็จปุ๊บ ไปกดโอเคต่อได้เลยจากนั้นมานะครับ ให้เราไปจัดการที่ Invert ก่อนนะครับผม โดยลาก Invert ไปไว้ข้างหน้านะครับปรับค่า Blend Amount ให้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ นะครับผม นี่ครับ Invert อยู่ด้านหน้าแล้ว แล้วก็ปรับ Blend Amount ตรงนี้ให้เป็น หนึ่งจุดศูนย์ เพื่อนๆจะสังเกตว่าเนี่ยตัวหนังสือของเราเปลี่ยนไปนะครับผม เพราะว่าตอนแรกเนี่ยจะเป็นตัวหนังสือสีขาวขอบดำ แต่ตอนนี้เราจะตัวหนังสือของเราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือสีดำขอบขาวแล้วนะครับ ต่อมาให้ไปที่ Color Corrector ครับ ให้เราไปปรับที่ตรงวงกลมอันนี้นะครับผม นี่ครับ ปรับให้มันอยู่ประมาณนี้ครับผม เพื่อที่ว่าจะปรับให้มันเป็นสีน้ำเงินครับลองสังเกตนะครับผม ผมปรับเป็นประมาณนี้นะครับผม ซึ่งค่าตรงนี้นี่ไม่ต้องตายตัวนะครับผม ลองปรับดูแล้วก็ลองสังเกตดูจากหน้าจอ Preview นะครับผมดูหน้าจอ Preview ผมนะครับเห็นไหมครับ เป็นสีน้ำเงินแล้วโอเคครับผม เสร็จแล้วก็ปิดตรงนี้ไปนะครับผมตรงนี้เราก็จะเสร็จอีกส่วนหนึ่งแล้วครับผม ก็คือการใส่ Video Effect ให้กับ track ของคาราโอเกะของเรา ขั้นตอนถัดมาแล้วครับผม เป็นวิธีการที่ผมได้สอนในบทที่แล้วนะครับผม ก็คือวิธีการเนี่ยทำให้ตัวหนังสือค่อยๆแสดงทีละตัวนะครับผม เดี๋ยวผมจะขอทบทวนอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็คือให้เราไปที่นี่ครับ Event Pan Crop ก่อนเลยกดปุ๊บ Event Pan Crop เสร็จแล้วให้เราเนี่ยสังเกตที่ค่าตรงนี้นะครับผม ตรงส่วนนี้สองส่วนนี้ให้เราคลิกยกเลิกการใช้งานนะครับผม ให้เป็นดังรูป และส่วน Stretch to Fill เนี่ย ตรงนี้ให้เราเลือกเป็น No นะครับ No เสร็จแล้วปุ๊บให้เราไปคลิกที่ตรงนี้ครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับผม เพื่อที่จะใช้งานมันแล้วก็คลิกไปที่ keyframe แรกนะครับ จากนั้นให้เรา นี่ครับลากนี่เข้ามาครับปึ๊บ แล้วก็ลากเข้ามา แวบ เสร็จแล้วให้เราลองฟังเพลงนะครับผม ถ้าท่อนไหนเนี่ย คนร้องที่มีการหยุดปุ๊บ ให้เราลากตรงส่วนนี้ครับผม ไปตาม เนื้อร้องที่คนร้องได้ร้องเอาไว้นะครับผมอลองฟังดูก่อนครับ
อุ่นใดๆ
อ่าเพื่อนๆได้ยินไหมครับคำว่าใดครับ อ่า อยู่ตรงคำว่าใดนะครับผม ผมก็จะลากตรงนี้ครับผมให้มา ที่คำว่าใดครับผม อ่าเห็นไหมครับผม เมื่อกี้ เสียงร้องเนี่ยไปอยู่ตรงคำว่าอุ่นใดๆนี่ครับใดๆผมก็เลยลากจากตรงนี้นะครับลากมาตรงนี้ครับผม มันก็จะเกิด keyframe ขึ้นมาอีก keyframe หนึ่งนะครับผม ต่อมาฟังต่อครับ
โลก
อ่าเห็นไหมครับก็คือ จะร้องต่อไปว่าโลกนี้ไม่มีเทียบเทียมนะครับผม ก่อนที่จะขึ้นต้นคำว่าโลกนะครับผม ให้เราทำการ ลากตัวนี้ของเรานะครับผม ไปยังตำแหน่งตรงนี้นะครับผมก่อนที่จะขึ้นคำว่าโลกเนี่ยครับผม ไปยังตำแหน่งตรงนี้ ลากเลยครับ อ่าเห็นไหมครับ ก็จะมี keyframe เกิดขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับผม นี่นะครับผม ก่อนที่นักร้องจะร้องคำว่าโลกให้เราลากมาไว้ก่อน เสร็จแล้วฟังต่อครับ
โลกนี้ไม่มีเทียบเทียม
อ่าคำว่าเทียมจบครับ พอคำว่าเทียมจบปุ๊บ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ ลากตรงส่วนนี้มาคลุม คำว่าเทียมให้อยู่ตำแหน่งนี้เลยครับผม ปึ๊บ เห็นไหมครับผมว่าก็จะเกิด keyframe ขึ้นมาอีกอันหนึ่งเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอปรับไปนิดนึงครับรู้สึกต่ำไปนิดนึง โอเคแล้วลองฟังดูนะครับผมว่าการปาดเนื้อร้องของเราเนี่ยตรงหรือเปล่าครับ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม
อ่าเห็นไหมครับว่า เนื้อร้องของเราเนี่ยปาดตรงเป๊ะเลยนะครับผมเพราะว่าเราก็ค่อยฟังไปทีละเพลงทีละท่อนเลยนะครับผม แล้วก็ขยับไปทีละส่วน เสร็จแล้วต่อไปนะครับผมเราก็ทำเหมือนเดิมอีกนะครับผม ก็คือไปที่ท่อนที่สองปึ๊บ ให้เรากดไปที่ Event Pan Crop เหมือนเดิมนะครับผม ปึ๊บแล้วก็ไปสังเกตที่ตรงนี้ครับ อย่าลืมนะครับผมตรงนี้ก็เป็น No นะครับต้องปรับให้เป็น No ทุกครั้ง เสร็จแล้วปุ๊บ อย่างที่ผมบอกครับผม ถ้า cursor ตรงนี้ไม่ได้อยู่ที่ keyframe แรกนะครับผมสมมติว่าอยู่ keyframe ตรงนี้ ให้เราคลิกไปที่ตรงนี้ keyframe แรกก่อนเสมอทุกครั้งนะครับ คลิกเสร็จปุ๊บ แล้วก็หดนี้ลงมาครับ เห็นไหมครับผม หดลงมาพร้อมที่จะทำงานนะครับผม ก็คือผมขอทบทวนอีกทีนึงนะครับผมก็คือ หนึ่ง หนึ่งเลยปรับตรงนี้เป็น no ครับ สอง คลิกไปที่ keyframe แรกครับตรงนี้ครับ สามคือปรับไอตัวปะนี่นะครับ ลงมา พร้อมใช้งานครับ สามครับ เสร็จแล้วก็สี่ก็คือลองฟังเพลงต่อครับ
อุ่นอกอ้อมแขน
เห็นไหมครับผมคำว่าแขนจบลง เราก็ลากตรงนี้มาตรงที่ท่อนแขนครับ เห็นไหมครับแขนแขนพอดีเลยคำว่าแขนจบลง ก็จะเกิด keyframe ขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับผม ฟังต่อครับ อ่าตำแหน่งนี้นะครับผม คือตำแหน่งที่ ก่อนคำว่าอ้อมจะเกิดจะได้ยินนะครับผมก็คือเราก็ต้องลากตรงนี้มาให้อยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมครับก็จะเกิด keyframe ขึ้นมาแล้วอันนี้ keyframe นี่คือลากในตรงนี้ครับเกิดจากตรงนี้
อ้อมกอดแม่ตะกอง
เห็นไหมครับคำว่ากองจบปุ๊บ ให้เราเหมือนเดิมครับลากตรงนี้มา ให้อยู่ตำแหน่งนี้ครับ ก็จะเกิด keyframe ขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่งครับ เดี๋ยวเราลองฟังดูนะครับว่าตรงหรือเปล่า
อุ่ อกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตะกอง
อ่าเป็นไงครับตรงเป๊ะเลยนะครับผมเพราะว่าเรากำหนดไปทีละท่อนทีละ keyframe นะครับผม ทำให้การปาดคาราโอเกะของเราที่ได้มันจะตรงนะครับผม อ่าโอเคนะครับผม เพื่อนๆก็จะต้องทำอย่างนี้นะครับผมไปจนกระทั่ง จบเพลงนะครับผม ครับขั้นตอนนี้นี่เนี่ยจะต้องอาศัยความอึดสักนิดหนึ่งนะครับผม เพราะว่า มันไม่มี shortcut ที่จะสามารถทำได้เร็วขึ้นนะครับผม คือเราจะต้องฟังไปทั้งเพลงนะครับผม แล้วค่อยๆลาก เส้นปะมาทีละท่อนทีละท่อนเพื่อให้เกิด keyframe ทีละอัน จนครบเพลงนะครับผม หลังจากที่เพื่อนๆทำการปาดเนื้อร้องไปจนครบ เนื้อเพลงท่อนสุดท้ายนะครับผมเนี่ยครับผม ก็เป็นอัน เสร็จขั้นตอนการทำวิดีโอคาราโอเกะนะครับผม ก็สุดท้ายนี้นะครับผม เนื่องในโอกาสวันแม่ที่จะถึงนี้นะครับผม ผมก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนี่นะครับกลับไปหาแม่นะครับผม กลับไปกอดแม่ แล้วก็ บอกรักแม่ เหมือนที่เราเคยบอกตอนเด็กๆนะครับผม ไม่ต้องอายนะครับผมว่าเราโตแล้วว่าเราจะไม่สามารถบอกได้ บอกไปเถอะครับเพราะว่า แม่ทุกคนก็ ยังคงรักลูกเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะครับผม ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมนะครับผม ไว้เจอกันบทต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ